สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านยนต์รังสิตคลองหนึ่งครับทางร้านรับสั่งสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับอ่าตัวนี้เป็นของลูกค้าประจำสั่งไว้นะ All Star S A G นะครับถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับก็ตัวนี้จะเป็นวัสดุอ่าผ้ายีนนะครับถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นเดนิมนะครับผ้ายีนทั้งตัวเลยนะครับ สวยเลยนะครับตัวนี้ใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้จะเป็นทำเซอร์นะครับทำเก่านะไม่ใช่มือสองนะมือหนึ่งนะครับจะออกอ่าคล้ายๆ ยู เอส Originator นะครับพื้นเคลือบเงาขอบผ้านะครับอ่าตัวนี้จะไม่ใช่ ยู เอส Originator นะไม่มีปั๊มนะ จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับสวยเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นวัสดุผ้ายีนทั้งตัวเลยนะครับอ่ามีเชือกให้แถมมีเชือกสีกรมกับสีขาวแถมให้นะครับ อ่าตัวนี้ตัวจริงสวยนะก็สนใจทักมาได้เลยนะครับมีสีเดียวนะครับก็ดูแบบได้ที่เว็บไซต์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็สั่งเราได้เลยนะครับทางร้านรับสั่งญี่ปุ่นนะครับก็มีสองเลทนะมีเครื่องบินกับเรือนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ รายละเอียดนะก็สนใจทักมานะครับ ที่ร้านขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้นนะครับยังไงผมฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ